สวัสดีครับ ผมดักแด้เกษตรพาเพลินครับนะฮะวิดีโอทำเพื่อความพาเพลินของคนเกษตรเป็นเพื่อนกันไปนะครับ
ครับ
วันนี้มาเยี่ยมยโสรำซิ่งครับนะ วันพฤหัสดูที่ก็จะทำรายการสวนเกษตรเล็กๆของยโสลำซิ่งครับวันนี้ทำอะไรครับยโสครับ
ครับ อ๋อวันนี้จะหัวปีไปทำ อี เอ็ม ครับผม
อ๋อเยี่ยมหัวปีนะ
ฮ่าใช่ครับ
อ่าเดี๋ยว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 โอ้ไวไหนดูก่อนดูก่อน
เดี๋ยวกันนะ มาที่ ใช่นี่เลยนะวันนี้เลย
เออ เออ เออ
โอเค
หล่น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 
เดี๋ยวแป๊บเดียวครับผมใช่รดน้ำต้นไม้เลย
เออ อ๋อมีคนรดน้ำเหรอ ช้าช้าหล่นไปไหนหล่นไปไหน
หล่นลงนี่เลยครับได้แล้ว
ไหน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 
ได้แล้วได้แล้ว
หล่นมาเลยคลองเลยเหรอ
ใช่
อ่า
ฮ่า ครับผมได้แล้วครับ
อ่า
เชิญเลยครับมาทางนี้เลย
แหมมีคนรดน้ำให้ด้วย
ใช่
อ่ามา
ทางนี้เลยครับ
เออมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นไว
เออ้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเย็นเย็น เออ อ่าไปไปกับพวกกันอยู่สองคน
นี่เลย
เออไปสองคน ทำไงอ่ะ
ก็จะมา
อ่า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 
ไอ้นี่ก่อนครับผมมาฟักให้ละเอียดครับ
อ่า
ฟักละเอียดแล้วก็
อ่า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 ให้คนถือถังคนถือถัง
อันเลยนะพี่ใหญ่ถือไว้
อ่ามีคนถือถังด้วย เออ
นี่เลย
อ๋อ อี เอ็ม หัวปีอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับเนี่ยดีเลยครับของดี
เหรอ
ครับ
ประโยชน์ทำให้ขั้วเหนียว
ใช่
ออกดอกไว
ใช่
ขั้วเหนียวใช่ไหม
ครับ
ออกดอกไวมาแกรีบแกรีบผมให้แกทำไวๆ
<laughs>
ระวังนิ้วนิ้วนิ้ว เออ
ขอมีดเราคมดีครับผม
ไวๆไหมเอาเออไวๆจะดีเหมือนกันนะร้อน
เออ ไวไวไว
ใช่
ๆไวๆร้อนๆก็ดี
นี่ผู้ช่วยพี่ใหญ่พี่ใหญ่ผู้ช่วย อ่า ก็ดองไว้ประมาณกี่วันดี
โอ้อาทิตย์ประมาณ ครึ่งเดือนครับสิบห้าวันอ่านี่ดี
อ่าถึงสิบห้าวัน เออ
สิบห้าวันก็ใช้ได้แล้ว
อ๋อเอาแบบ ไม่ต้องสุดปีใช่ไหม
ครับ
อ๋อไม่ต้องสุดปี
อันนี้ดีครับผม
เออไม่ต้องสุดปีนะ
นิ้วไม่เอานะนิ้วอ่ะ
<laughs> กลัวนิ้วนิ้วนิ้ว เอานะไปให้หมดเลยยโส
ครับผม
โอ้ถังบัลเริ่มเลยเว้ย
แม่
โอ้โหเอาโอ้โหโอ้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 มืออาชีพมืออาชีพ
ของดีครับนี่ แม
นี่ทางไปชุดที่สามแล้วใช่ไหม
่ ครับใช่ครับ
ตอนแรกสามหัวหมดไปแล้ว
หมดไปแล้วอันเก่าก็
ขั้วเหนียวออกดอกไวเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ปรับสภาพดินให้ดี
ครับใช่ครับผม
ต้องต้องต้องตีกระเทียมไหม
<laughs> อ่าอ่ามามามาผู้ช่วยผู้ช่วยมาช่วยช่วยกันสองคนโกยโกยพี่ใหญ่ช่วยโกย
ครับ โกยโกยโกยพี่ใหญ่มาอ้าวโกยโกย
อ่าอ่าโกยโกยโกย
เพราะว่าหัวปีเรา
อ่าอ่าอ่านี่ครับนะ
นี่เล
วิถีชาวบ้านครับไม่มีปิดบังเลยวิถีชาวบ้านดูนี่เยอะแยะ
ย ครับนี่แหละ ครับ
คนทำก็ชาวบ้านตื่นมาก็ว่ากันไป อาชีพเก่าก็หมอลำซิ่ง
ใช่ใช่ หมอลำซิ่งครับใช่ครับ
ซิ่งไปซิ่งมาได้เมียสวยเมียเป็นแดนเซอร์
<laughs>
พี่จิตแดนเซอร์
โอ้ยหาได้ทุกคนเลย
แม่ได้แดนเซอร์
เออหาได้ไหม
หาไม่ได้เลยหา
เออหาได้
เออเหรอ
ต้นกล้วยนี่แหละ
เอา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 
โอ้อ้าว
ยโสลำซิ่งนี่ดินแดนพวกเราครับนะหมู่บ้านนกรามอินทรา
ครับ อ้าวทางนี้เลยนะ
เอาให้หมดหมดเอาใส่ไรใส่ไร
ใส่อีมครับผม
อี เอ็ม หรือว่ากากน้ำตาล
กากน้ำตาล
เออทำ อี เอ็ม นะเขาจะเบอร์เบอร์หน่อยนะแต่เขาไม่เดี๋ยวนี้เขาเลิกกระท่อมแล้วเขาไม่ได้กินแล้ว
ครับ นี่นะ
อ่าใส่ไป
นี่นะดูนะ
อ่าประมาณครึ่งกิโลได้ไหม
ครับครึ่งกิโลครับผม
อืมอ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
อ๋อ
ต้องหมด
เออเออ
เอานะ
อ่ามันต้องหมดใช่ไหม
เออโอเคโอเค
ได้
อืม
อันนี้หน่อยนึงนะครับ
อะไรอะไรนะอะไร
อ่านี่หน่อยหนึ่งยาคู
อันนี้นมเปรี้ยวพี่ทากิน
อ่าอ่าใส่ไปหน่อยหนึ่ง
หน่อยนึง
เดี๋ยวแก้น
อ่าใส่ไปเยอะอ่า
โอเคครับผม
อ่าแล้วทำไงต่อพระรูปรอ
นี่เลยครับผม
เอามือขยำ
มือเลยเหรอ
มือขยำมือ
นี่เล
มือขยำเลย
ยครับนี่เลย
อืม
นี่ นี่ เป็นไง
นี่
สุดยอดครับผม
โอ้โหขยันอย่างเงี้ยเลยนะ
เข้ากันโอ้อย่างนี้ครับไม่ได้ไม่ได้
อืม
มันจะไม่เข้ากันเอาอันอื่นคนไม่ได้ครับต้องมือครับ
อืม อืม
ต้องมือขยำ
ใช่
อืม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 
มันได้เข้าที่มันเหมือนเหมือนเราทำไอ้ทำ
ครับ
หมักปลา
อืม
นี
อืม่ ไปไปไหนไปไหนไปไหน
มานี่เลย
อ่าไปไหนไปไหนอ่าไปไปผู้ช่วยไปผู้ช่วย
ครับที่เขา
อืมนี่
แล้วเราก็จะหมักไว้นี่นะครับ
เออวางไว้นี่วางไว้นี่แล้ว
นี่นะ
วางไว้นู่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูหน่อย เออเออวางไว้ข้างคลองเนี่ยนะอ่าอ่าอ่าแดดไม่ร้อนใช่ไหม
นี่ครับผม ครับ ไม่รอครับ
เอาอะไรปิด
พอดีครับผม
อืม
นี่เลย
อ๋อมันปิด
แล้วทีนี้อันเก่า
อันเก่าเหรอ
อันที่หมักไว้แล้วครับผม
เออประมาณอาทิตย์หนึ่ง
นี่เลยใช่ครับนี
อันนี้คืออะไรเนี่ย
่ อันนี้ อี เอ็ม อาร์ เก่าครับ
อ๋อทำด้วย
ทำด้วยกากน้ำตาลนี่แหละครับผมใช่ครับหน่อกล้วย
หน่อกล้วย อ๋ออ๋อไหนคนคนดูข้างล่างเลย
นี่ไงเป็นแล้วเนี่ยกิน โอ้โหสุดยอดเลยครับผมนี่เลย
อีกประมาณก็ประมาณ
ใช่ใช่
สิบประวันใช้ได้นะ
ใช่ครับ
อ่ะยโสเอาแง่นี้ก่อนเดี๋ยววิดีโอผมจะหมด
สวยงาม ใช่ใช่ครับผม
โอ้โห ขอบคุณยโสลำซิ่งด้วย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยครับ
ขอบคุณนะคร
เออขอบคุณนะคัรับนี่ยโสลำซิ่งอ่าปติดตามด้วยนะโอเคครับ
บกดติดตามด้วยครับผม <laughs> ครับผมครับ
โอเคนี่ยพี่ใหญ่มาซ้ำกัน
ครับ
อันนี้ก็หมักไว้อีกสิบห้าวันเนาะ
ใช่ครับผม
อ่าครับวันนี้เกษตรดักแด้พาเพลินเอาแง่นี้ทำเพื่อความบันเทิงครับศูนย์แปดเก้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่ก็ตอนเย็นก็ไลฟ์ขายของขายของกันสนุกสนานนะครับนะโอเคครับ
ครับ ครับ